ตามมาเลยนะครับ เราจะไปดูผาเดียวดายด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราเจอเฟิร์นตีนตุ๊กแกด้วยนี่นี่ไปดูใกล้ๆนี่ฮะนี่นี่เฟิร์นเนี่ยต้นมันนี่ไง
ไหนไหนไหน
เนี่ยเหมือนตีนตุ๊กแกไหม อันนี้คือป่าเขาเขียวเขาใหญ่ นี่นะครับความสมบูรณ์ของเขาเขียวนะครับ ตรงจุดนี้ก็น่าถ่ายรูปนะครับ โอเคจะถึงแล้วนะครับผาเดียวดาย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวของผาเดียวดายแล้วนะครับอุ้ยสวยงามครับ สวยงามจริงๆนะโอ้โหแบบสวยจริงๆนะฮะ สวยไหมเพื่อนๆนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากๆเลยนะฮะเหมือนภูกระดึงเลยนะครับ
กล้องแม่
นี่นะครับมุมนี้สวยมากนะครับ
ย้อนแสงมันไม่สวย
นี่
ไหน
นู่นๆห้อยอยู่ลิงชะนีชะนีลิงลิงหรือชะนี
ไหนหน้าขาวเปล่า
นี่นี่ข้างบนข้างบน เรามาพิชิตผาเดียวดายกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูผาเดียวดายกันดีกว่านะครับนี่นะฮะเรามาเป็นหมู่คณะเลยวันนี้
อ้าวต่างคนต่างถ่าย
นี่นะครับ เราต้องเดินไปนิดนึงนะเพราะว่า ข้างบนมองไม่เห็นนี่มันเหมือนเราเดินตามป่าชายเลนเลยนะครับ แต่อันนี้คือป่าเขาเขียวหรือเขาใหญ่นี่เองนะครับ เลยผ่าตอมใจมานิดนึงนะฮะแต่ต้องเดินเท้าก่อนนะครับ ถึงจะไปเห็นวิวสวยๆนะครับของผาเดียวดาย
ใช่ก็เดิน
นี่สัมผัสธรรมชาติแบบแท้จริงเลยนะฮะนี่ไงเดินในดงป่าเลย เราเห็นลิงหนึ่งตัวนะครับอยู่นู่นนะครับ เห็นเห็นลิงนะครับหนึ่งตัว
หมุนตีลังกาเหรอ
ใช่ไหมลิงลิงหรือคิงคอง
ต้องลิงแล้วเพราะปีน
ได้ได้
ปีนต้นไม้บ่อย
อ๋อเหรออ๋อคิงคองไม่ปีน
นิวทำไอ้นายทำพี่มิง
ลองเหยียบพื้นดิ
ทำได้อยู่ลองทำหนึ่ง อุ้ยเอาอะไรคืออะไรอย่างนั้นอ่ะ
ต้องเดินให้เจอสัตว์ก่อนนะถึงจะขึ้นฮะ
จริงไหมเนี่ยเห็นเห็นแม่ไหมเนี่ย เอาเหรอ
ไม่เราเราไปเจอสัตว์เรียบร้อยแล้วเราประสบความสำเร็จแล้วมาถึงแล้ว
ต้องถ่าย
เออ
สองสัตว์
ให้พ่อด้วยเออ ให้พ่อชูสองนิ้วมาดิชูห้านิ้ว เอาไม่พูดแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่นู่นไง
อินฟูดูทางด้วยนะอินฟู
เออ ไอ้มิงถือถอดดีกว่ามั้ง
ซิกแซกน่าดูเลยนะ แต่ก็คุ้มค่าที่จะไปเห็นผาเดียวดาย นั่นไง ตามมาเลยนะครับ เราจะไปดูผาเดียวดายด้วยกันนะครับ ระวังเท้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นซิกแซกซิกแซก
แว่ใส่ชุดเดินป่าเลย
อะไรเอ่ย อ๋อ อธิบายถึง
ป่าดงดิบ ป่าภู
ระบบนิเวศผาเดียวดาย
ยังไม่เจอสัตว์ป่าสักตัวใช่ไหม
จุดกระโดดลง
มาด้วยกันมาด้วย
จับตัวได้แล้วที่ปีนต้นไม้อยู่
จับลิง
เอาเหรอ
ไปไปทางเขาใหญ่ด้วยนะ เขาใหญ่ เขาใหญ่ป่าหายากมาก ถ้าเดินหน้าฝนนี่ก็คงจะวิ่งกัน นี่นะครับ เราเจอเฟิร์นตีนตุ๊กแกด้วยนี่นี่ไปดูใกล้ๆนี่ฮะนี่
ไหนไหนไหน
ไหนต้นมันอะ
นี่เฟิร์น เนี่ยต้นมันนี่ไง เนี่ยเหมือนตีนตุ๊กแกไหม
เฮ้ยเก็บไปปลูกที่บ้านได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเขตอนุรักษ์ นี่นะครับ เฟิร์นตีนตุ๊กแก
นี่นี่มีมี
นี่ฮะมีรอบเลยนี่นี่นี่เยอะแยะเลยนะ
ตั้งแต่ เหมือนเหมือนพลาสติกเนี่ยดูเหมือนพลาสติกเลยนะ
เหมือนเรามา เหมือนเรามาป่าชายเลนนะแต่อันนี้คือป่าเขาเขียวเขาใหญ่
อะไรสักอย่างที่เราเคยไปเดินป่าชายเลน
นี่นะครับความสมบูรณ์ของเขาเขียวนะครับ
ไม่ใช่ ไม่แมมมันจะไม่นั้นหรอตั้งหลายนาทีแล้วไง เนี่ย
มันนกเหรอ
ใช่ไม่มันนกปะ
อันนี้ไม่ถ่ายเป็นหรือเปล่าหมอ
ระวังคันนะเว้ยเป็นหมามุ้ยเปล่า
ต้องทำไง
คล้ายๆใช่ไหม
อันนี้มันอยู่ในวิดีโออะไร
ตรงไหนเอ่ยจุดชมวิว ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนู้นแหละ
อืม เนี่ยใบเตยเตย
ไม่ใช่ใบเตย
อาสยามเหรอ
เนี่ยเตยหนามทำไมเนี่ยเขาเขียนเตย
อ้าวเหรอ
เจนี่กำลังจะพาเราไปดูผาเดียวดายค่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
ลุงเด็ดดง
เหมือนอะไรอะทัศนศึกษา
เออ
เออ นี่
ระวังลื่นนะ
ตรงจุดนี้ก็น่าถ่ายรูปนะครับ เป็นผาเดียวดาย เกือบเกือบถึงผาเดียวดายนะ ตรงนี้สวยเหมือนกันนะครับ แต่หน้าผาก็สูงเกือบสิบเมตร อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จอดรถกันเยอะ
ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามีที่เดินลงมา
อืม ถูกต้องนึกว่ามีแค่นั้น
อ้าวทำไมไม่มีใครเขาเดินลงมาเลยอะ
เขาไม่รู้ไงเหมือนเราแหละ
คิดว่าเป็นจุดแต่ถ่ายรูป
อืม
เออคนต้องไม่รู้แน่เลยว่ามันมีที่ลงหา
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้ย
ยายขนาดเชียงใหม่ ขนาดเชียงใหม่ยังไปได้
โอเค จะถึงแล้วนะครับ ผาเดียวดาย โอเค โอเคครับ ผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวของผาเดียวดายแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเพื่อนของน้ากบเดินไปถึงผาเดียวดายแล้วนะครับ ตามมาเลยนะครับ จะถึงแล้วนะครับ อุ้ยสวยงามครับ สวยงามจริงๆนะ โอ้โห แบบ แบบว่า โคตรน่ากลัวเลยนะฮะ ระวังนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่นะครับ ตักเตือนไว้นะครับ เนี่ยเห็นวิวชัดเจนเลยนะฮะ นี่ครับ อันตรายนะครับ แต่สวยจริงๆนะฮะ สวยไหมเพื่อนๆ
ตอบมาหน่อยสิถามว่าสวยไหมเพื่อน
สวยสวย
ตอบมันหน่อยมึงด่าเล่นมุกแล้วเออสวยสวย
นะ
สวยครับ สวยครับ
สวยครับ
สวยครับ
อุ้ยสวยอ่ะ ทำสิลูก
นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ เหมือนภูกระดึงเลยนะครับ เป็น
ไม่นิ้วอาจจะเดินลงมา
เป็นมุมที่เป็นหินผายื่นออกไป แต่ว่าอันตรายนะครับ ระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับผม
กล้องแม่ถ้าสะท้อนแสงไม่สวย
นี่นะครับมุมนี้สวยมากนะครับ นี่เป็นไง
อยู่เฉยๆก่อนน้องตัวเอง
แต่ว่าคนคนยืนถ่ายนี่โคตรเก่งเลยเนี่ย ยืนยืนแบบเสียวๆ ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ทางขึ้นจะอยู่คนละทางกับ บริเวณทางลงนะฮะ นี่นะฮะ
ตอนนี้เขาบูรณะใหม่ยิ่งสวยวัดป่าภูผาสูง อยู่สูงเนิน
เจอตัวอะไรกัน
ไม่นึกว่าใคร
กระดาษไม่ใช่หาอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ติดนั่นหรอกติดเชือก
เอาไว้ในในรถมึงหายไปมึงก็ยังให้จ้างเขาเลยนะ
เออ
จ้างเขาเปิดได้
เออ
เออ ฟรี กว่าจะลงไปได้
เคยมาบ่อยนะ แต่ไม่เคยลงมาที่นี่เลย
บริเวณนี้นะครับ
รู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วย
น่าจะเป็นน้ำตกนะฮะนี่แต่ว่า
คนถ่ายรูปแค่ข้างบนอะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งจะไม่มีน้ำตก จะเป็นร่องรอยของหิน ลำธารนี่นะฮะน้ำไหลบริเวณนี้แน่นอนครับผม
ไม่ได้ฝาก
นี่นะฮะเป็นเหมือน ร่องน้ำนู่น น่าจะมีน้ำตกด้วย ตอนหน้าหน้าฤดูฤดูอะไรฝน หน้าฝน นี่นะครับ เราเจอแหล่งน้ำแล้วหนึ่งจุด นะฮะมีน้ำขังด้วยไม่รู้มีปลาเปล่า น้ำแค่นี้เอง <laughs> มีน้ำด้วยนู่นนู่นนู่น เนี่ยเป็นแหล่งน้ำตกเลยตรงเนี้ย แต่มีน้ำนิดหน่อยนะช่วงหน้าแล้ง
อุ้ยต้นไม้หัก
ต้นไม้หักผุ
แต่หมายความว่าเราลงไปลึกเหมือนกันนะ
ต้นผุ
แต่ตอนไป
เขาก็ หาทำสะพานให้พวกเราเดินเนาะ
ก็ดีสวยดี
อันนี้อันนี้คือโรงพยาบาลเขาใหญ่เนี่ยเหรอ
นี่นะครับ ชื่อมันตรงบริเวณนี้นะครับ ดงพญาเย็นเขาใหญ่นี่นะฮะ หน้าผาที่เราไปถ่ายรูปมานะครับ เป็นผาเดียวดาย
ดงพญาเย็นคือ ที่เรามองไปจากผาเดียวดาย
ใช่
ใช่ใช่ครับที่มันเป็นป่า
เอ้าเอ๊ะตัวชะนีหรืออะไรเนี่ย
ไหน
นู่นนู่นห้อยอยู่ลิงชะนีชะนีลิงลิงหรือชะนี
ไหนหน้าขาวอ่ะ
นี่นี่นี่ข้างบนข้างบน
หน้าขาวใส่แว่นป่ะ
นู่นนู่นต้นต้นต้นไม้เนี่ย
ลิง
แม่ดีบอก
ลิง ลิง
หลายตัวเหรอ
นี่นี่นี่ลิงตรงนี้ก็มีครับ
นี่ไง ไม่ใช่นะไอ้ไอ้โน่ไปเอาเกงมันมาไงฮะ
ไอ้นอดมึง
ไปเอาเกงมันมา
มันจะกัดเหรอ
ขโมยกางเกงลิงมาใช่ไหมมันมามาเอาคืนเนี่ย
เออมันเอาคืน
ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณทางขึ้นแล้วนะฮะสี่ร้อยเมตรเราขึ้นมา
มีมีญาติมาส่ง
เราเจอลิงด้วย
มีญาติมาส่ง
ญาตินะญาติมาทักทาย
โน่น ไอ้นู่นไข่ใหญ่เลยมึงดูนู่น
นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเยี่ยวรถเรา
นู่นมึงดูไข่ใหญ่
ไหน
มึงดูนู่นไข่ใหญ่นู่น
ไหนไหนไหน โอ้ยตัวบิ๊กเลยตัวพ่อ
เออนู่นไข่ใหญ่เลยเดินแกว่งไปแกว่งมาเลย
อันนี้ตัวลูก นี่ตัวลูก ไปละไปละตัวลูก
อ๋อลิงไม่เหมือนลิงนั้นเนาะลพบุรีมันไม่กลัวคนที่มันกลัวคน
นี่นะครับเรามาพิชิตผาเดียวดายกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับบ๊ายบาย อืมอืม ตอนนี้นะครับเจ้าของเกงกางเกงลิงมาทวงกางเกงลิงคือแล้วนะฮะ รถมาโนด
ไม่ได้รถโน่น
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวนึกว่ารถมาโนด
คันนู้น
อันนู้น
กูลังตังเหมือน
ปิไอ
กูลังตัง
ลิงลิงมาทำไมโนด
ฮะ ลิงเมาเกงคืน
อ๋อเมื่อ
อืมคือก่อน
ตอนขึ้นไปหน้าผา
สวยนะ
เราขโมยกางเกงลิงไปมันมาเอาคืนเนี่ย
ใช่
เอาแล้วอย่าไปไหนต่อ
ไข่เป็นพวง
เนี่ยดูลิงเจ้าพ่อเนี่ย ตัวใหญ่
กลับเลยใช่ป่ะ
นี่นะฮะ มาผาเดียวดายกันนะครับผมสวยงามครับคุ้มค่าการ ลงไปถ่ายรูปกันนะครับ
อ้าว
ได้